เนตจ๋า
จ๋า
รออาการตอนนี้เนตวิไลเป็นจังไหนเนต
จากหัวใจที่เคยยานโตกเข้ามาเก่งกลัว
อ่ะมันไม่เป็นเสียงเอียงสูงคือเสียงดังแท้
แสดงว่าเขายานเขาละบอเนต
เป็นเหมือนหัวยืนงงวันไหวแล้วข้าวนี้
เออมันขึ้นไปยักซี่
เกิดมีใจสงสารขึ้น เหมือนตาละยิ้มซา
เอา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 
เฮ็ดดีแท้น้องวันนี้น้อง
ไก่ ก็เป็นจักสันมาเอา
องค์ชายเพคะ
ขา
เนตรวิไลขอโทษด้วย
โอ้เนเนตไอ้บอชินอย่าเฮ็ดแบบนี้เดี๋ยวบ่เนตวิไล
ตายแล้ว
เนตรวิไลขอโทษอีกครั้งนะคะพระองค์
โอ้ไอ้ วีรชนเวอร์จินอยู่เนเนต
ตาย
เนตบ่เอา
เนตรวิไลขอโทษด้วยที่จาเว้าบ่มวนหู
อะไรมันก็เป็นจักสันมาเนี่ยเอา
ขาดสติบ่หัวสูงต่ำดำขาว พี่เป็นดาวน้องเป็นดิน สิคู่ควรบ่นอ อาย
จะได้จักเพชรจักสั้น
ผู้ควรแหละเนาะในวิไล
เอาตาย
องค์ชายมาลวงหล่อ เรือฮักจริง บอกเนตรแน่
โอ้โหโห โอ้ยเปลี่ยนไปอีหลีตัวละพี่น้อง
เดากัน
ตอนนี้แม่ใจฮักอาย
ตอนนี้แม่ใจหักน้อง
ประสงค์สอนบ่ได้แนง เอ้ยน้อพี่เออ
เนตจ๋าข้าจังสนะ
จ้า
ไปอยู่ในเวียงในบ้างกับวีรชนเนาะเนตเนาะ
ไปอยู่ในเมืองในวัง